เรื่องหนึ่ง
ไปอีกหนึ่งข่าวเรื่องนี้บอกเลยว่าช่วงนี้น้องเปิดเทอมแล้วนะน้องๆนะเพราะฉะนั้น่เหตุเกิดครั้งนี้นี่แหละค่ะพี่หม่ำค่ะพี่มดบอกเลยว่าตกใจมาก
อืม ใช หัวอกคุณตาคุณยายพี่แล้วจำได้ก่อนหน้านี้สงกรานต์เนี่ยพี่หม่ำก็คือล้มซี่โครงมันร้าวหักเบาๆใช่ไหม
อืมอืม
ล่าสุดเกิดกับหลานหัวใจแทบจะแย่เลยนะฮะน้องณเวลาหลานสาวของพี่หม่ำเนี่ยอุบัติเหตุแขนหักต้องผ่าตัดด่วนครับ
จะบอกว่าใครที่ติดตามนะคะใน ไอ จี ของน้องน้องเอ็มน้องเอ็มบุษราคำนะคะก็เป็นคนที่ลูกสาวคนน่ารักที่สุดที่มีลูกสาวอีกสองคนที่น่ารักมากด้วยเปิดเทอมเลยสิคะไปโรงเรียนหกล้มที่โรงเรียนแขนหักปรากฏว่างานนี้มีโทรศัพท์มาที่คุณแม่มดนี่แหละค่ะคุณยายคุณยายฟังแทบช็อกเลยปรากฏว่าหลานสาวล้มแล้วแขนหักกำลังรอการผ่าตัดปรากฏว่าเรียบร้อยแล้วค่ะผ่าตัดปลอดภัยคลี่คลายด้วยดีคุณหม่ำคุณมดคุณตาคุณยายยิ้มแก้มปิหลานสาวปลอดภัย
ครับ โล่งกันไปเลยตามๆกันนะครับยิ้มออกโล่งอกนะครับเพราะว่าการผ่าตัดนั้นราบรื่นซึ่งทั้งครอบครัวก็แฮปปี้ดีนะครับว่าตอนนี้น้องก็คือได้รับการดูแลจากคุณหมอดีที่สุดแล้วครับ
ขอให้หายไวๆนะคะคนสวย